สวัสดีครับ ผมช่างแขกจัดให้ วันนี้ช่างแขกจะมาแก้ไขปัญหาประตูตกครับผมนะ นี่ครับ พอมันตกปุ๊บนะ เราจะใส่ล็อกตัวนี้ไม่ได้นะ ล็อกลูกบิดรุ่นนี้นะครับนะ รุ่นนี้นะครับ ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันโดนขอบนิดนึงนะฮะ มันแบบเข้าไม่ลึกนะครับผม เข้าไม่ลึกนะครับ วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขง่ายๆครับผมนะ นี่ครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ แค่ใช้ตัวนี้ครับผมนะ หานะ เหล็กก็ได้นะ หรือมีดแบบนี้นะผมนะ มีดแบบนี้นะ ยัดนะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างประตูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ผมจะทำให้ดูเนี่ย ตัวนี้ครับ พอยัดแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะใช้ค้อนนะครับ ใช้ค้อนนะครับ ตอกนะ ตอกลงไป มีดตัวนี้ ครับผม แค่นี้พอนะครับ นะ นี่ครับ มันจะขึ้นไปนิดนึงนะผมนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับผม แล้วก็ตีตัวนี้ออก นี่ครับผม สุดแล้วครับผมนะ ตัวนี้นะ ปกตินะ เราหมุนได้แค่นิดเดียวเอง เข้าแค่ขอบมัน เพราะมันเข้าไปไม่ถึงตัวนี้นะ พอเราดันด้านล่างขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับบานพับนะฮะ ยุ่งแค่ด้านล่างพอ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะตกนะ ตกนิดนึงแล้วเราดันข้างล่างขึ้นก็ถือว่ามันก็หายครับผมนะ เห็นไหม ก็มีแค่มีดนะ ค้อนอะไรแค่นี้เองนะครับผมนะ ทำง่ายๆครับ นี่ครับ เห็นไหม ผมว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะ ประตูตกนะ ต้องไปถอดนู่นถอดนี่ ไม่ต้องถอดครับผมนะ บางทีมันอาจจะร่วงลงนิดนึงนะ มันหนัก ประตูรุ่นนี้มันจะหนักนะ ก็สามารถดันด้านข้างนะ ด้านตรงปลายเนี่ย ด้านนี้นะ ดันขึ้นแบบแรงๆ ขึ้นนะ แค่นี้พอนะครับผมนะ เนี่ย มันก็ไม่ร่วงอีกแล้วครับผมนะ ประมาณนั้น ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่างแขกหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบ สวัสดีครับ